ไปสร้างใช่ไหม
ครับ
ก็คืออาจารย์ลิงนี่กับหลวงลุงนี่ก็ถือว่าเป็นอาจารย์ลิงนี่เป็นผู้อุปถัมภ์
ครับ
เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังหลวงลุง
อืม
ในช่วงที่เข้าไปทำพระปิตามาแล้วท่านอาจารย์ลิงท่านก็ว่าอยากช่วยหลวงลุง
ครับ
เห็นท่านเห็นหลวงลุงสร้างวัดวาแกก็เลยมีจิตศรัทธาว่าเออเห็นหลวงลุงนี่โอ้ก็พอมีความรู้
ครับ
ท่านก็เลยว่าอยากอยากอยากสนับสนุนหรืออยากให้ความช่วยเหลือกับหลวงลุงทีนี้เมื่อหลวงลุงไปทำมวลสารให้ในพระปิดตารวยไม่ยั้งผ่านมาขององค์หลวงปู่มหาศิลานี่
ครับ
อาจารย์ลิงท่านก็เลยมาอุปถัมภ์ทางทางหลวงลุง
ครับ
ให้ความสนับสนุนในกิจการงานสงฆ์การสร้างวัดวาศาสนาและทีนี้ทำให้เจ้าคุณหลวงพ่ออาจารย์เจ้าคุณวัดวัดท่าสะแบงนี่
ครับ
อาจารย์ลิงท่านก็เลยไปกราบเรียนว่า กราบเรียนท่านอาจารย์เจ้าคุณนั่นแหละว่า อาจารย์ลิงนี่ผมจะเอาหลวงลุง และก็อาจารย์หลวงพ่ออุดล
ครับ
และทีมงานทางฝั่งลูกศิษย์ทางนั้นมามาช่วยท่านเจ้าคุณอาจารย์เพราะว่าเจ้าคุณอาจารย์ก็มีภารกิจมากและทำมวลสารนี่จะให้หลวงลุงนี่เป็นคนทำ
อืม
อ่าพอพอได้ทำพูดง่ายๆก็คือสนองงานบูชาคุณกันอ่าผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยครูบาอาจารย์ด้วยแล้วก็พอแบบว่าให้ได้เอาภูมิปัญญาของโบราณอาจารย์ของอีสานเรานี่ออกมาเผยแผ่เพื่อให้คนได้รับรู้ว่าตำรับตำราหรือวิธีทำพระของแต่ละอย่างละรุ่นนี่มันก็มีเนื้อในใจความมีตำรับตำราพอให้หลวงลุงท่านได้พูดง่ายๆมาแย่ความรู้ตัวนี้ออกไป
ครับ ครับ
เพื่อให้ลูกหลานได้เห็นว่าโบราณอาจารย์ของเรานี่ก็มีความรู้เกี่ยวกับว่านกับยากับมวลสารเพื่อเพื่อที่จะได้เชิดชูบารมีครูบาอาจารย์ออกไปในวันข้างหน้า
ครับ
ว่าอีสานเราก็มีของดีนะอย่างเงี้ยอาจารย์ลิงท่านก็เลยสนับสนุนออกไปทางนี้และให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์แก่หลวงลุงมาตลอดก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของหลวงลุงที่ทำให้คนรู้จักหลวงลุงในปัจจุบันนี้ก็อาจารย์ลิงเป็นผู้ช่วยเผยแผ่บารมี
ครับ
ในส่วนทางทางด้านของลูกศิษย์ขององค์หลวงปู่เจ้าคุณและก็ด้วยบารมีองค์หลวงปู่เจ้าคุณ
ครับ
มาค้ำหนุนหลวงลุงในปัจจุบันนี้
อืม
อืม
ครับ ก็ว่าผมเห็นว่า เออ ท่านไปหามวลสาร โอ้โฮในป่าในเขาโอ้โฮแบบ
ก็ขึ้นเขาขึ้นภูพอที่บ้านตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนก็พอพากันไป
ครับ
ไปเอาเพื่อให้ลูกหลานได้เห็นว่าไม่ใช่เอาปูนโรงงานทำนะ
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้เราเราหามวลสารจริง
อืม
แล้วก็เอามาบดมาตากมามาตากมาบดจริงแล้วก็ผสมลงไปในเนื้อพระจริงๆ
อืม
อ่ะเพื่อให้คนได้เห็นว่าเออนี่คือ หน้าดีเนาะหน้าหน้าพกเนาะหน้าขลังเนาะอย่างเงี้ย
ครับ อื มอือ
อ่าเพราะว่าท่านก็ทำดีอย่างเงี้ย
ๆ ครับ
อ่าก็เลยให้ทำให้
พิถีพิถันในการจัดทำจัดสร้าง
อ่าพิถีพิถัน มีความตั้งใจพูดง่ายๆมันเป็นมันมันบ่งบอกถึงความตั้งใจทำ
ครับ
มีความอดทนมีความเพียรมีความพยายามที่จะทำพระนี่ออกมาให้ดีนอกดีใน
อืม ครับ
ด้วยจิตใจจริงๆอันนี้ก็คือเรื่องของของพระของที่ไปทำมวลสาร
อืม โอ้โฮ ท่านอาจารย์นี่ก็เห็น เห็นความสามารถของหลวงลุงด้านนี้
ก็ด้านนี้ท่านก็เลยช่วย
ศาสตร์ต่างๆนี้ พยายาม
พยายามเผยแผ่พูดง่ายๆสะกิดต่อมออกมาเรื่อยอาแกก็หาอะไรมาแหย่เรื่อยอ่าลุงลุงก็อาจจะพูดออกมาอย่างเงี้ยถ้าไม่มีใครถามมันก็ไม่มีใครรู้
อืม อืม ครับ อาใช่ครับ
ถ้าไม่มีใครมาจกมันก็มีมันก็ไม่ออกอย่างเงี้ย
ครับพอสะกิดออกมาปุ๊บเขาก็เลยเริ่มรู้ข้อมูล
เออสะกิดออกมาก็จะได้ออกมาเป็นเรื่องเป็นเรื่องเพื่อว่าให้ได้ให้อย่างน้อยๆนี่เอาออกมาเพื่อให้เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์และก็บรรพจารย์ของเราในอดีต
ครับ
ว่าของดีคู่เมืองอีสานเรานี่มีตำรับตำรามีครูมีพ่อมีแม่มีแหก็มีจิกมีจอมบ้านมีเจ้าบ้านเจ้าเรือนศิษย์ก็ต้องมีครูมีตำรับตำราปราศจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการทำมวลสาร
ครับ อา แล้ว แล้วส่วนของอาจารย์ลิ้งที่มาสร้างเหรียญให้หลวงลุงนี่ มี มีรุ่นไหนบ้างครับที่อาจารย์ลิ้งเข้ามา มาเป็นเจ้าภาพสร้างให้
ก็คือมีเพิ่งจะมีรุ่นแรกก็คือเหรียญรุ่นเหนือดวงที่อาจารย์ลิงเป็นคนอุปถัมภ์ในการสร้างก็คือเหรียญรุ่นแรกของลุงลุงเลยก็คือรุ่นเหนือดวงรุ่นนี้
อ๋อ อืม อืม เป็นเจ้าภาพสร้างให้
ที่อาจารย์ลิงชนวุฒิอุโทเป็นคนเป็นเจ้าภาพ
ครับ
ที่มาสร้างกุฏิหลังนี้ให้ลุงลุง
อืม
อ่าคือคือเหรียญรุ่นนี้อาจารย์ลิงท่านประวาถวายถวายสร้างกุฏินี่ห้าล้าน
ครับ
อ่ารุ่นแรก
อืม
ทีนี้ก็ถือว่าท่านก็เป็นผู้ที่ให้กับการสนับสนุน
อืม
อุปถัมภ์ค้ำชูบวรพุทธศาสนาหรือใน
ครับ
หลายๆครูบาอาจารย์ที่ท่านสร้างถวาย
ครับ อืม
ส่วนของลุงลุงก็เป็นเหรียญรุ่นแรกเนี่ยอนาคตก็อาจจะมี
ครับ ครับ
อาจจะมีต่อไปในการสร้างของของท่าน
แล้ว แล้วแล้วทำไมเหรียญ เหรียญรุ่นเหนือดวง หรือว่าดวงดีอะไรต่าง ๆ เนี่ย ทำไมถึงมีหลาย หลายอาจารย์สร้างขึ้นมาเหมือนกันครับ หรือว่าเป็นเจตนารมณ์ของผู้สร้างยังไงครับ?
ก็เป็นเจตนารมณ์ของผู้สร้างและเป็นนามมงคล
อ๋อ ก็เลย
ที่อ่าใช่ครูบาอาจารย์ท่านก็
ใช้ชื่อนี้
อนุญาตไปตาม
อื
เหตุปัจจัยนั้น
ม
อ่าส่วนส่วนที่ว่าหลายองค์หลายท่านสร้างก็ก็มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาละ
อ๋อชื่อ ชื่ออาจจะคล้ายกัน แต่ว่าเอกลักษณ์ด้านหน้า
ใช่
ด้านหลังอาจจะต่างกันแต่ชื่อเหมือนกัน
อาอาจจะต่างกัน ใช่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 
อืมครับ
ก็โดยประมาณนั้น
ครับ
อืม
ครับผม
รุ่นแรกของหลวงลุงเนี่ยออกมาสักพักแล้ว ต้องบอกว่าเหรียญจริงนี่สวยงดงามมากๆ แต่สิ่งที่หลายคนยังอยากรู้แล้วก็ยังไม่รู้เนี่ยว่าด้านหลังของเหรียญเหนือดวงเนี่ยเป็นยันอะไร เดี๋ยววันนี้นิกกี้จะขออนุญาตมาถามหลวงลุงนะครับว่าขออนุญาตนะครับหลวงลุง ยันด้านหลังเหรียญเหนือดวงเนี่ยเป็นยันอะไรฮะพอจะเล่าให้ลูกศิษย์ฟังได้ไหมครับ
ก็ขอเจริญพรคือยันที่หลวงลุงได้นำมา บรรจุไว้ด้านหลังของเหรียญเหนือดวงรุ่นแรกเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่า ยันพระพุทธเจ้าทั้งห้าเข้านิโรธหรือยันแก้วจักรพรรดิแปดดวง
อื
ก็เรียกทีนี้ยันแก้วจักรพรรดิแปดดวงนี่มีพุทธคุณอย่างไร
ม ครับ
พระพุทธเจ้าทั้งห้าเข้านิโรธมีพุทธคุณอย่างไร หนึ่งพระพุทธเจ้าทั้งห้าเข้านิโรธสมาบัติ ก็คือการเข้าสมาบัติของพระอรหันต์หรือของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ ถ้าเราถือเอาความเชื่อก็บอกว่า เมื่อพระองค์เมื่อพระอรหันต์ท่านเข้านิโรธสมาบัติแล้วอานิสงส์แห่งผลของนิโรธสมาบัตินั้น จะสามารถคุ้มครอง ป้องกัน คุ้มภัยคุ้มอันตรายเพราะว่าตอนที่พระอรหันต์ท่านเข้านิโรธนี่จะไม่มีสามารถมีอันตรายจากภูตผีปีศาจสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายไปทำร้ายท่านได้เลยแม้จะเอาไฟไปเผาก็ไม่สามารถที่จะไหม้เพราะผลแห่งสมาบัตินิโรธนั้นรักษาธาตุสังขารท่านไว้
อืม
แต่ตรงกันข้ามก็คือความเชื่อที่เราเอานำมา ครูบาอาจารย์ท่านนำมาผูกเป็นยันนี่ ด้วยอานิสงส์ความยิ่งใหญ่หรือด้วยบารมีที่ยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ที่อยู่ในภัทรกัปนี้
ครับ
มีเริ่มตั้งแต่พระกุกุสันโธโกนาคมนะกัสสปะโคตมะศรีอริยเมตไตรที่จะมาตรัสรู้ในภายภาคหน้า บุญคุณบารมีของพระพุทธเจ้าก็มากมายมหาศาลเหนือโลกธาตุแล้ว แล้วพระพุทธเจ้าเข้านิโรธก็สามารถป้องกันเหตุเพศภัยป้องกันคุณผีคุณมนต์อาถรรพ์สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงแคล้วคลาดปลอดภัยพูดง่าย
จะบอกว่าครบครอบจักรวาลเลย
ๆครอบจักรวาลก็ว่าได้
โอ้
แล้วยันที่ใต้ลงมาที่เป็นแถวทั้งสามแถวนี้
ครับหลวงลุง
เรียกว่ายันแก้วจักรพรรดิแปดดวง ยันแก้วจักรพรรดิเป็นคาถาชั้นสูงก็คือในสมัยอดีต คาถาแก้วจักรพรรดิแปดดวงหรืออาถรรพ์ทั้งแปดนี้เป็นคาถาที่ประจำพระมหากษัตริย์ในสมัยก่อน
ครับ
ที่ใช้หรือท่องบนสาธยายหรือทำเป็นตะกรุดทำอะไรก็ดี จะนำไปออกสู่รณรงค์สงครามก็สามารถป้องกันแคล้วคลาดสิ่งที่ไม่ดีและเป็นยันที่ช่วยหนุนชะตาหนุนบารมีหนุนดวง เป็นเมตตาเป็น มหาเสน่ห์เป็นมหาราชเมตตาเมตตาคุ้มครองอำนาจด้วย
อืม
แล้ว ตัวอาถรรพ์ทั้งแปดแล้วหลวงลุงก็ยังสอดแทรกคาถาบางบทเล็กๆน้อยๆเข้าไปนี้
ครับ
ก็จะมีคาถาหัวใจนวะหรคุณพุทธคุณทั้งเก้าของพระพุทธเจ้า ทางยั่นอยู่ยงคงกระพัน มีคาถาพระแม่ธรณีหนุนแผ่นดินคือหัวใจแม่ธรณีหนุนแผ่นดินก็คือหนุนดวงชะตาของคน
ครับ
ไม่ให้ตกต่ำมีแต่ดีกับดีพูดง่ายๆคาถาที่ลงอยู่ในหลังเหรียญนี่จะมีอยู่ประมาณยี่สิบบท
อืม ครับ
แต่จะเป็นหัวใจอันละสามตัวสี่ตัว ที่อยู่ที่อยู่ในในในหลังเหรียญแต่หลักๆคือพระพุทธเจ้าทั้งห้าเข้านิโรธและแก้วจักรพรรดิแปดดวงหนุนชะตาบารมี
โอ้โห ต้องบอกว่าครอบคลุม
ครอบคลุมจักรวาลทุก
ทุกสายอาชีพด้วย
ทุกสายอาชีพ
ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพ่อค้าแม่ขายสามารถ
ใช่ ใช้ได้ห้อยห้อยเหรียญนี้ได้
ห้อยหลวงลุงได้หมด อ๋อ
และเหนือดวงแล้วก็ยังเหนือ สิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงก็คือยัน
อื
อ่าคำว่าเหนือดวงเป็นมงคลนามแล้วก็เหนือยันที่อยู่หลังนี่ก็ยิ่งเหนือไปอีก อ่านี่คือคือยันที่อยู่หลังเหรียญรุ่นแรก
อืม รุ่นแรกนะฮะท่านผู้ชมฟังให้ดี และใครที่ยังไม่มีนะฮะตอนนี้ตู้ที่วัดก็ยังมี
พอมีอยู่
พอมีเหลืออยู่นะฮะตอนนี้ยังพอมีเหลืออยู่ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
อ่า ก็ให้ได้ร่วมบุญ
ถ้าหมดตรงนี้ก็ต้อง
หมดเลย
หมดเลย
ตามหาไม่มีแล้ว
ต้องไปหาในกลุ่มที่เขามาเปิดประมูลหรือยังไงนะฮะในกลุ่มของหลวงลุงมหาธรรมยานเดี๋ยวผมจะแปะโพสต์มาให้อีกรอบหนึ่งสุดท้ายแล้วครับหลวงลุงอยากให้หลวงลุงให้พรลูกศิษย์ที่อยู่ทางบ้านหน่อยครับ
<laughs> ก็ขออำนวยอวยชัยสิริสุขสวัสดิวัฒนมงคล ต่อผู้รับชมรับฟังคลิปนี้ของนิกกี้ลูกพระไสยจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาเงินให้ได้เงินปรารถนาทองให้ได้ทองจงสมหวังสำเร็จทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ ขอบคุณครับหลวงลุง